ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขห้า ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขห้าระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายน จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ ก่อนอื่นเราขอไล่เรียงมาตั้งแต่ สิบห้า วันก่อนว่าคุณจะเจออะไรมาบ้างนะครับ ในช่วง สิบห้า วันก่อนหน้านั้น คุณห้านะครับจะค่อนข้างเจอในเรื่องของความวุ่นวายจากผู้ใหญ่ เจ้านาย คู่รัก หุ้นส่วน คู่ครองต่างๆ ที่เข้ามามีบทบาท ค่อนข้างจะเยอะทีเดียว จนทำให้คุณนั้นค่อนข้างเหนื่อยจิตเหนื่อยใจบ้างในบางครั้งนะครับ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของความวุ่นวายต้องทำนู่นทำนี่เจอนู่นเจอนี่ในเรื่องของการคิดนะครับไอเดียต่างๆ ความบรรเจิดสร้างสรรค์มันเหมือนกับบีบบังคับให้ถูกรังสรรค์ผลงานออกมา หรือถูกบีบบังคับให้คิดอะไรออกมาบ้าง มันอยู่นิ่งไม่ได้ มันเหมือนกับมีความอยู่เฉยๆไม่ได้ มันจะต้องถูกบังคับหรือเห็นอะไรเกิดไอเดียเกิดนู่นนี่นั่นเสมอๆในช่วง สิบห้า วันก่อน ต่อมานะครับ เรามาเริ่มไล่เรียงกันตั้งแต่การงานกันเลยนะครับ การงานของคุณห้านั้นเป็นอย่างไรเรามาชมกันนะครับการงานของคุณห้านะครับในช่วงนี้เนี่ยคุณห้าจะเจอในเรื่องของความเครียดนะครับเพราะว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจนักเพราะว่าจะถูกเหมือนกับว่าทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ถูกถูกตีกรอบถูกจำกัดมากขึ้นเหมือนถูกตัดแขนตัดขามากขึ้นนั่นเองเหมือนกับอะไรหลายๆอย่างที่เราเคยทำได้เนี่ยมันถูกบีบบังคับให้แคบลงเล็กลงมันเหมือนกับอึดอัดในการทำงานมากขึ้นนะครับอาจจะเป็นมาจากเจ้านายคนรอบข้างอะไรก็ได้นะครับซึ่งจะทำให้คุณห้านั้นค่อนข้างจะทำงานลำบากแล้วก็เหนื่อยหน่ายกับการทำงานมากๆเลยในช่วงนี้นะครับต่อมานะครับในเรื่องของคนห้าที่ค้าขายบ้างการค้าขายของคุณห้าในช่วง สิบห้า วันนี้นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนเนี่ยคุณห้าเนี่ยจะไม่ได้ดั่งใจเหมือนกันอยากจะขายของดีๆอยากจะให้มันเฮงหักอยากจะให้มันปังอยากจะมีรายได้ยอดขายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ทำไมมันทำไม่ได้อยากจะได้ยอดขายที่เยอะๆอยากจะมีรายได้เข้ามาเยอะๆอุตส่าห์หาช่องทางการตลาดการค้าขายการประชาสัมพันธ์อุตส่าห์คิดในเรื่องของการมีไอเดียมีความหลากหลายมีความการดูสินค้าที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นอยากจะให้มันมีเรื่องของการค้าขายที่เข้ามาแต่มันก็เหมือนกับมันไปไม่ได้นะครับบวกกับใจคุณที่ค่อนข้างจะท้อแท้เหนื่อยหน่ายพอแล้วไม่ไหวแล้วพักก่อนเหนื่อยเหลือเกินลักษณะแบบนั้นจนทำให้ทุกอย่างน่ะมันเหมือนกับขยับไม่ออกเดินหน้าไม่ออกทำด้วยความเหนื่อยทำด้วยความเบื่อทำด้วยความเซ็งนะครับต่อมาในเรื่องของการเงินกันบ้างเรามาดูการเงินของห้าบ้างนะครับการเงินของคุณห้านั้นนะครับในช่วงนี้นะครับคุณนั้นจะมีรายจ่ายค่อนข้างสูงใช้คำว่าจ่ายสูงเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในสิ่งของที่เราอยากได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายจ่ายที่เราจำเป็นจะต้องจ่ายนั่นคือสิ่งที่จำเป็นจะต้องจ่ายในเรื่องของการเงินค่อนข้างจะเยอะเยอะมากๆแต่รายได้กลับหดหรือว่านิ่งหรือว่าอยู่เฉ ยๆไม่เข้าไม่ต่อไม่เติมหลังจากวันที่ ยี่สิบ นะครับมันไม่เคยเติมเข้ามาให้มีเยอะขึ้นเลยจนทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะเบื่อหน่ายกับการเงินเลยแหละครับเพราะฉะนั้นถ้าหากคุณห้าดูคลิปนี้อยู่ขอให้คุณวางแผนเรื่องการเงินดีๆในเมื่อการเงินไม่ได้นะครับเรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างนะครับโชคลาภของคุณห้านั้นจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับว่าจะมีบ้างไหมนะครับโชคลาภของคุณห้าเนี่ยเรียกได้ว่าจะรายจ่ายเสียมากกว่าที่จะได้เพราะฉะนั้นโชคลาภจากการเสี่ยงขออนุญาตไม่แนะนำเลยนะครับงดทันทีทันใดสำหรับคุณห้าทั้งหลายเพราะในช่วงสิบห้าวันนี้หากคุณทำแล้วก็โชคลาภไม่เกิดแน่ๆนะครับแต่ว่าอาจจะมีบ้างคุณอย่าเพิ่งเสียใจเพราะมันจะมีโชคลาภเข้ามาบ้างจากผู้ใหญ่นะครับที่เราเคารพนับถือนั่นแหละครับมีมาบ้างเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆแต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ส่วนใหญ่มันจะไม่ได้เกี่ยวกับการเงินเลยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของฝากของขวัญลาภปากอะไรแบบนั้นมากกว่าการเงินไม่เข้านะจ๊ะต่อมานะครับในเรื่องของสุขภาพของคุณห้าบ้างสุขภาพของคุณห้านะครับช่วงหลังมานี้จะเครียดค่อนข้างจะปวดหัวเหนื่อยหน่ายเบื่อเซ็งนะครับค่อนข้างเยอะเลยขอให้ดูจิตใจดูแลจิตใจของคุณห้าดีๆเลยนะครับถ้าคุณไม่ดูแลจิตใจตัวเองเนี่ยมันจะฟุ้งซ่านมากๆและไม่เพียงเท่านั้นขอให้ดูเรื่องช่วงล่างช่วงล่างของคุณห้านะครับตั้งแต่เอวลงไปนะครับเอวเคล็ดนะครับสะโพกต้นขาข้อเข่าข้อขาข้อเท้าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอ้อรวมถึงช่องท้องด้วยนะครับท้องส่วนบนท้องส่วนล่างท้องน้อยต่างๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ของคุณห้าขอให้ดูแลสุขภาพในช่วงนี้ดีๆนะจ๊ะกินให้อิ่มนอนให้หลับนะครับแล้วจะดีเองต่อมาในเรื่องของความรักกันบ้างความรักของคนโสดและก็คนมีคู่ทั้งสองอย่างพูดรวมๆกันเลยว่าถ้าใครโสดนะจ๊ะช่วงนี้หรือว่าคนที่คุณกำลังจะไปเข้าไปจีบเข้าไปสร้างความสัมพันธ์ด้วยระวังจะอกหักระวังจะเจ็บหนักระวังจะถูกกระแทกกลับอย่างรุนแรงนะครับอาจจะทำให้คุณเซไม่เป็นท่าเสียใจเสียอกเสียใจเอาได้สำหรับคนมีคู่นะครับให้ระวังเรื่องการมีปากเสียงทะเลาะกันกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องที่ไม่ทันคิดไม่ทันตั้งตัวไว้นั่นเองและสุดท้ายนะครับเรามาสรุปกันดีกว่าว่าในช่วง สิบห้า วันนี้นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมนั้นคุณห้าจะต้องเจออะไรบ้างโดยรวมๆโดยภาพรวมนะครับก็ขอให้คุณห้าระวังไว้มันจะมีเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเกิดขึ้นจนทำให้คุณห้านะครับเหนื่อยอกเหนื่อยใจโดยเฉพาะเรื่องของจิตใจค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าท้อแท้กันได้หงุดหงิดเอาได้โมโหเอาได้เหนื่อยหน่ายเหนื่อยหน่ายเอาได้เรียกได้ว่าครบรสในเรื่องของจิตใจเอาเลยเรียกได้ว่าสิบห้าวันนี้คุณห้านั้นค่อนข้างจะหนักเอาการอยู่เหมือนกันขอให้ดูแลดีๆนะครับดูแลจิตใจเยอะๆดูแลการเงินเยอะๆต่อสู้กับมันไปอะไรจะเกิดช่างมันครับคิดอย่างเดียวว่าช่างมันช่างเขาช่างเถอะแล้วคุณคิดดีทำดีพูดดีไอ้ความดีเหล่านั้นของคุณห้านะครับมันจะกลับมาสนับสนุนเองเพราะคุณห้าส่วนใหญ่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นเองล่ะครับและเราเองนะครับก็ยังมีเคล็ดลับมาให้คุณห้านะครับในการที่จะดูแลว่าเราจะผ่านสิบห้าวันนี้ไปได้อย่างไรเคล็ดลับในช่วงสิบห้าวันนี้นะครับก็แนะนำกันเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำบุญแล้วก็ขอให้ทำบุญเรื่องเกี่ยวกับไฟเข้าไว้นะครับส่องทางนำทางแสงไฟนำทางนะครับจะทำให้ ทุกอย่างราบรื่นขึ้น เทียนพรรษาหลอดไฟอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเกี่ยวกับการศึกษานะครับ หรือว่าเกี่ยวกับไฟฟ้า หรือว่าเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่มันบอกบุญอย่างเงี้ยครับ ก็ได้บอกบุญก็ได้นะนำทางให้กับหลายๆคนอย่างเช่นแชร์บน Facebook ในการบอกบุญแบบนี้ก็เรียกว่าไฟนำทางเหมือนกันนะครับ และถ้าเกิดว่าเสริมกันด้วยฮวงจุ้ยนะครับ ขอให้บ้านของคุณห้านะครับทั้งหมดเลย ใครที่เป็นอยู่ที่บ้านนะ หน้าบ้านนะครับ ขอให้เปิดไฟสว่างสว่างเข้าไว้ไม่ต้องเสียดายนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วก็ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือจุดไฟกลางบ้านกลางห้องโถงนะครับ ขอให้สว่างเข้าไว้ สอง จุดนี้นะครับเป็นไปได้ก็คือไม่ควรจะดับเนาะไม่ควรจะดับแต่ถามว่าดับกลางวันได้ไหมดับได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันรู้สึกว่าเออมันคลึ้มเนาะถ้ามันทำให้หน้าบ้านเราไม่สว่างก็เปิดไฟนี้ครับจะช่วยให้เรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ทำให้คุณห้าเนี่ยมีอะไรอะไรดีขึ้น แนะเคล็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยู่ห้องพักหอพักคอนโด ในห้องนอนนะครับขอให้เปิดม่านหน้าต่างเอาแสงสว่างเข้ามา ถ้ามีหน้าต่างอยากให้ลมเข้าดีเลยครับเปิดให้ลมเข้าบ้างจะทำให้บ้านของคุณหรือว่าห้องพักของคุณนะช่วยส่งเสริมให้คุณครับผ่านจุดนี้ไปได้ด้วยดี แล้วก็จะได้ไม่เจอปัญหา ถ้าคุณห้าชอบคลิปนี้นะครับกดถูกใจให้หน่อย ถ้าชอบให้กดไลค์ถ้าใช่ให้กด love แชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เสมอ ขอบคุณนะครับคุณห้าที่รับฟังจนจบคลิป ขอให้คุณห้ามีความสุขแล้วก็ happy ตลอดไป ขอบคุณครับ
ถ้าคุณชอบให้กดถูกใจ แต่ถ้าว่ามันใช่ให้กดกระดิ่งกริ๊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 งกด subscribe ติดตามกันไว้นะครับ ดูดวงโหราปัญยิ้มจะมาอัปเดตดวงรายวันเป็นประจำทุกวันนะครับ ขอให้คุณกดติดตามเข้าไว้ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ